อุทิศถวายแด่อดีตบูรพาจารย์วัดเค็งใหญ่ อุทิศถวายน้อมบุญน้อมกุศลอุทิศถวายหลวงปู่พระครูวาทีธรรมรสอดีตเจ้าวัดวัดเค็งใหญ่ อดีตเจ้าคณะตำบลเค็งใหญ่เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเจ้าวาดวัดนาถได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พี่น้องญาติโยม พนมมือเด้อ ตอนนี้หลวงพ่อกำลังจุดธูปเทียน
แสงเทียนส่อง2,000 ปี ที่พ่อจุด ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า พุทโธ พร้อมเพรียงกราบ บูชาดอกไม้ไหว้พระทั้งหลายทั้งสิ้นพร้อมกัน มาลาดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันอยู่ แบกผู้น้อมถวายไหว้ในครององค์พระธรรม องค์นำคือพระสงฆ์ตรงคันไว้น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมประนมไหว้ สู่นิกร ดอกซอนชาถือมา ทางใจ งปาตาลเกต วิเศษพระดังนา อินทวา และดาวเรือง ฉันเรียงไว้เป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนิมนต์รับของข้าเถิด สาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยาจา มา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังส มาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ลำดับต่อไปหลวงพ่อพระครูวิโรจน์วรานุกูล เจ้าวาดวัดเชียงใหญ่จะได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าโต๊ะหมู่บูรพาจารย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมา
ได้รับความเมตตาจากพระครูสิริสีลวัตรรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ พระครูวิโรจน์วรานุกูลเจ้าวาดวัดเชียงใหญ่ พระชัยธงอุภาโส ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเชียงใหญ่ พระอธิการโกศล กิติยาโนเจ้าวาดวัดป่าอรุโณทัยนะครับได้ เมตตาทอดผ้าไตรจำนวน10 ไตรนะครับแด่พระสงฆ์จำนวน10 รูปนะครับ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตตวานิโรสันติ เตสังอุปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามารันติจามารินสุจามาริสเล ตาเทวหังวริสามินัตถิเมตสังสโย
ขอเจริญพรคุณเดียวสวรรค์ศรีสะอาด ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่หลวงพ่อพระครูสิริศีลวัตรประธานฝ่ายสงฆ์
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวัสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาน จันโทปนระโสยถา มาเนโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
สตุมา
เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิ
วาน
ทนาสีลิสนิจังวุธาปจา
ยิโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลัง
ยันจะโข
ทักขินาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาเทกรา
ตัง
หิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรม จะอายังนิทาสิโตเปตานะปุชาจักตา
อุลาลาปลัน
จะภิกขุนามโนปฏินังตุเม หิปุญ
ยัง
ปัสสุตังอนาปกันติ
ภวตุ
สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา
สัพ
พพุทธานุภาเวนัสทาสุต
เท
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ลา
ขันตุสัพพเทวตาสัพ
พ
มานุภาเวนัสทาสุติ ภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเท
วตาสัพพ
สังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต
ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ